ร้อย โอ้โห ชุดสูทสีดำมีลายโคตรเท่ เสียงเหมือนมีไฟอะไรลุกเลยวะ เอ้าพี่ทำอะไรไฟแรงเกิน
อ๋อ พี่กำลังทำป๊อปคอร์นไว้ให้เองนั่นแหละ เผื่อลูกค้ามาสั่งตอนกลางคืนแกก็จะได้ตักไปให้ลูกค้าเลย
อ๋อ นึกว่าให้ผมกิน
เฮ้ย ไม่ใช่ละเดี๋ยวเองไปอ่านใบการทำงานไว้ก่อนเลยนะ กระดาษวางไว้อยู่บนโต๊ะแหละไปอ่านให้เข้าใจ
ครับพี่ อะไรวะเนี่ย กฎการทำงานที่โรงหนัง กฎข้อที่ หนึ่ง บริการขายถังป๊อปคอร์นและต้อนรับหรือแนะนำลูกค้า เมื่อใดก็ตามที่หนังเริ่มฉาย ห้ามเปิดประตูโดยเด็ดขาด กฎข้อที่ สอง เก็บทำความสะอาดหลังจากลูกค้าออก หรือหนังฉายจบแล้วให้คุณเข้าไปเคลียร์ขยะ ในห้องรวมขยะและนำไปทิ้ง ที่ลานจอดรถเวลาตีหนึ่งรถขยะจะมาเอาไปทุกวัน กฎข้อที่ สาม หากลูกค้าได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ในท่อระบายอากาศให้คุณเข้าไปเช็ค และหยิบกล่องเครื่องมือเข้าไปด้วย เข้าไปในท่อผ่านทางห้องขยะ เช็คข้างในให้เรียบร้อยและรีบออกมาให้เร็วที่สุด กฎข้อที่ สี่ ถ้าคุณเห็นผู้ชายที่แต่งตัวละครเหมือนในหนังออกมาตอนเวลาตีสามให้คุณรีบหาที่ปลอดภัยทันที และแอบสอดส่องดูเขาเป็นระยะ เขาจะไม่ทำอะไรคุณเดี๋ยวเขาก็จะหายไปเอง ขอให้การทำงานที่โรงหนังคืนนี้ของคุณ โชคดี